STARIA Elite เริ่มแนะนำในเมืองไทยเมื่อ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา เพื่อให้เป็นตัวเลือกที่ 5 ของ Staria Euro 5 ในราคาคุ้มค่าสามารถจับต้องเป็นเจ้าของได้ STARIA Elite ได้สร้างประวัติการณ์ครั้งแรกในเมืองไทยไว้ถึง 4 อย่าง รุ่นย่อยระดับต่ำกว่า 10 คันแรกและครั้งแรกเลยของ Hyundai Mobility Thailand ราคาไม่ถึง 1,700,000 บาท มีอุปกรณ์เฉพาะตัวบางรายการที่ไม่มีใน Staria รุ่นอื่น ๆ และโอกาสนี้ยังทำให้ Staria สเปคเมืองไทยวันนี้มีรุ่นย่อยให้เลือกมากถึง 5 รุ่น ความใหม่ที่สังเกตได้ตั้งแต่จากภายนอกคือ กระจกประตูเลื่อนแบบไร้แฟลชการ์ด ชุดสัญลักษณ์รถทำจากวัสดุประยุกต์ใหม่ทดแทนโครเมียม ตัวรถไม่ติดชุดสเกิร์ตล่างรอบคัน ใช้ล้ออัลลอยกับยางขนาด 17 นิ้ว จึงทำให้ดูคล้ายกับ Staria S ของปีแรก เพื่อความสามารถในการประคองราคาคุ้มค่านี้ STARIA Elite จึงมีอุปกรณ์ต่อไปนี้ ประตูเลื่อนและประตูท้ายชนิดไม่มีระบบไฟฟ้า และครั้งแรกกับเครื่องปรับอากาศแบบชนิดมาตรฐาน แต่กระนั้นรถก็ยังมีอุปกรณ์พื้นฐานที่พบได้กับ Staria รุ่นอื่นๆอีกด้วยค่ะ จอสัมผัส 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่องเสียบ USB Type C ที่มากถึง 7 ช่อง ลำโพงในรถ 6 ตัว พวงมาลัยขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า MDPS วงพวงมาลัยหุ้มหนัง แผงควบคุมมัลติฟังก์ชัน วัสดุผิวสัมผัสด้านสีดำ สามารถปรับได้ 4 ทิศทาง ขึ้น ลง เข้า ออก ปุ่มสตาร์ทและดับเครื่อง ไฟเตือนล็อกประตูที่แผงประตูคนขับ ย้ายตำแหน่งแล้วจากซ้ายไปขวา ที่ปัดน้ำฝนหน่วงเวลาด้านหน้าและด้านหลัง ไฟภายนอกรถทุกดวงที่มีเทียบเท่ากับ Staria 10 ถ้าไม่ได้พูดถึงประตูเลื่อนธรรมดาแล้ว ภายในของ STARIA Elite ก็ไม่ได้แตกต่างมาก เพราะยังเป็นรถ 11 ที่นั่ง 4 แถว แบบแผน 3 3 2 3 ทุกที่นั่ง วัสดุเบาะหนังสังเคราะห์เจาะรู ที่ H-Space นะคะ จัดแสดง HyundaiStaria โดยไม่หุ้มพลาสติกภายในห้องโดยสาร เพื่อให้ลูกค้าสามารถชมและทดลองนั่งภายในได้สะดวกกว่าค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล R2 2.2 ลิตร Common Rail Turbo 177 แรงม้า 431 นิวตันเมตร ปรับปรุงแล้วให้ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 ลดฝุ่นละอองเครื่องยนต์ ลดควันเสีย ไม่ต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสียดีเซลตลอดอายุการใช้งาน และรองรับน้ำมันไบโอดีเซล B20 เกียร์ปุ่มกด Shift by Wire 8 จังหวะ พร้อม Paddle Shift แป้นลบและแป้นบวก Cruise Control ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link โครงสร้างตัวถังและชัสซีผ่านกรรมวิธี Hot Stamp ระบบความปลอดภัยเชิงป้องกันเชิงแก้ไขอย่างเต็มมาตรฐาน ประตูเลื่อนมีระบบป้องกันไม่ให้เปิดเมื่อฝาถังน้ำมันถูกเปิด CSC Crosswind Stability Control ระบบป้องกันลมปะทะด้านข้างขณะขับในความเร็วสูง และระบบแจ้งเตือนเพื่อป้องกันการลืมทิ้งผู้โดยสารในรถ ROA จาก Smart Sense ADAS และมีกุญแจรีโมทใหม่ที่เหมือนกับของ Staria Euro 5 อีก 4 รุ่นค่ะ แต่ตรงสันข้างจะเห็นว่ามีปุ่มโฮเพียงปุ่มเดียว อันนี้นะคะคือกดค้างเพื่อให้ประตูบานท้ายเปิดได้บานเดียว โดยที่ประตูที่เหลือของรถยังล็อกอยู่ค่ะ และถามว่าสามารถสตาร์ทรถจากนอกรถได้หรือไม่ ความสามารถนี้ก็มีค่ะ นอกจากนี้นะคะ STARIA Elite ยังมียางอะไหล่และล้ออัลลอยขนาดเดียวกัน และชุดอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินค่ะ รุ่นย่อยใหม่นี้ถึงอุปกรณ์อาจจะลด แต่บทบาทความเป็น Staria 11 ที่นั่งก็ยังคงอยู่ และไม่ได้ลดหลั่น และสำหรับราคา STARIA Elite 1,659,000 บาท นี่แหละค่ะ ราคาเริ่มต้นที่คาดไม่ถึง รับประกัน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน วันนี้ความสุดคุ้มค่าใหม่จาก Staria พร้อมให้ลูกค้าทุกท่านได้เป็นเจ้าของแล้วนะคะ พบ STARIA Elite ได้ที่โชว์รูม Hyundai H-Space วิภาวดี และโชว์รูม Hyundai ทั่วประเทศค่ะ